ชื่อสมพงษ์ครับ อยู่บ้านเลขที่ 44/25 หมู่ 7 ตำบลตะเคียนทอง อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีครับ ตอนนี้ใช้บาต้าเอ็กนะครับในการฉีด พวกหญ้าตีนกาหญ้าปากควายนะครับ ฉีดโดยใช้อัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ครับฉีดมาเมื่อวันที่ 13 กันยา 62 ถึงวันนี้ก็ครบ 1 เดือน ก็ปรากฏว่าหญ้าตาย ดีครับ ดู ในการกำจัดหญ้าตีนกาหญ้าปากควายที่ตายยากๆนี่มันก็ตายสนิทดีแห้งกรอบ ครบ 1 เดือนก็ยังไม่มีหญ้าตัวไหนฟื้นขึ้นมาถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็ ลองทดลองดูนะครับได้ในบาต้าเอ็กในอัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ หญ้าหนาๆที่ผมฉีดอยู่นี่ก็ล้มตายแห้งกรอบดีนะครับ
BASF. We create chemistry.